เหรียญหล่อเนื้อตะกั่ว ถือว่าทุกท่านอาจจะได้ชมไปแล้วไลฟ์ที่แล้วครับผมวันนี้ถ้าหากทุกท่าน หรือว่าท่านไหนยังไม่ได้ชมก็จะมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาหาองค์ความรู้ศึกษาประวัติศาสตร์ในการจัดสร้างว่าทำไมต้องมีเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วหลังจากที่เราได้พบได้เจอ ได้ ชมไปแล้วเกี่ยวกับเนื้อหาที่เป็นเนื้อทองผสม วันนี้หยิบยกมาอีกครั้งหนึ่งให้ทุกท่านได้ชมกันศึกษาหาองค์ความรู้ไปด้วยกันหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ปี 2473 ครับ แต่มีความแปลกก็คือเป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่ว แล้วก็มีกายภาพ ของการเปลี่ยนแปลงของเนื้อโลหะที่ผ่านกาลเวลามา ประมาณ ก็ 80 กว่าปีนะครับบวกลบออก 2473 ลบ 2568 ครับ ก็อยู่ที่ ประมาณก็ 60-70 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ พิจารณา เนื้อหากายภาพ เกิดออกไซด์ของตะกั่วครับหรือว่าออกไซด์ของโลหะที่ผ่านกาลเวลามา หลายสิบปีไม่ว่าจะเป็นความเหี่ยวความยุบความย่นรอยตามุ้งรอยเหี่ยวรอยยุบต่างๆครับเกิด ขึ้นโดยธรรมชาติความเก่าสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วนะครับเพื่อนๆพี่ๆถือว่าเป็นเหรียญที่หายาก ในท้องตลาดหรือว่าตามสนามพระไม่มีให้เห็นครับวันนี้ถือว่าผมมีโอกาส โชคดีที่ได้ นิมนต์มาแล้วก็นำมาให้ทุกท่านได้ศึกษาหาองค์ความรู้ความแปลกของเหรียญรุ่นนี้ก็คือไม่มีห่วงนะครับ เป็นเหรียญห่วงหาย ของเราหายห่วงครับ <laughs> นี่แหละครับเป็นสิ่งที่แปลกเหมือนกันว่าเหรียญรุ่นนี้ทำไมท่านไม่ทำห่วงเป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่ว หลวงพ่ออีวัดสัตหีบปี 2473 ท่านพิจารณาไปด้วยกันนะครับ บวกลบออกแล้วก็ประมาณเกือบ100 ปีเหรียญรุ่นนี้ครับ ความเป็นมิติของการหล่อ ตัวหนังสือก็จะไม่